เอโย
เฮ้ยจีจี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ผมชื่อวินธนาคมมีนธนานันท์ครับผม
เจฟนะครับณัฐเดชปิติตานันท์ครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ เอ
เอ้วันนี้เรามาในงานของ
ละ อ๋อ <laughs> วันนี้เรามาในงานเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าการ
Final EP
เขาเรียกว่าดูแบบอะไรนะ
21 วัน
premiere เหรอเขาเรียกอะไรนะ
รอบกาล่าเหรอหรือว่า
รอบ
รอบสุดท้าย EP สุดท้าย
รอบ Final EP
เรามาดู21วันมีฉันมีเธอนะครับ รอบ Final EP กันที่โรงหนังเมเจอร์กันนะครับผม
EP รัชโยธินใช่
เย็บ
อืม ดูแล้วเป็นไงบ้าง
ความรู้สึกอ่ะ
ก็ ดีมาก เพราะว่าวินชอบ เขาเรียกว่าไงนะ แนวเรื่องนี้มาก เพราะว่ามันแบบว่าสื่อสารในหลาย ๆ มุมมองอะไรเงี้ยครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบว่า ระหว่างครอบครัวแม่ลูกหรือว่าในครอบครัว
เพื่อน
เพื่อนหรือว่าคนรักอะไรเงี้ยครับพี่น้องก็มี
อืม อืม
ก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันมีหลากหลายอารมณ์หลากหลายมุมมอง
อืม
ดีมาก
ส่วนตัวเจฟนะครับ ชอบพล็อตเรื่องของเรื่องซีรีส์ 21 วันมากๆ character ของตัวละครเนี่ยมีความแบบ ให้ feel เหมือนเรากลับไปมัธยม
อ่า
feel เพื่อนเออ
รู้สึกย้อนไปเรื่องของตัวเองบ้าง
ใช่ แล้วก็รู้สึก ชอบมากที่แม่แบบว่าเหมือนยอมรับลูกเรื่องแบบว่าเพศที่สาม LGBTQ ชอบมากเรื่องนี้ครับผม
ครับผม
มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก แต่ว่าเขานำเสนอออกมาได้ดีมากครับ
ใช่สนุกด้วย
แต่ถ้าแบบเป็นตัวละครในเรื่องอยากเล่นเป็นใครมากที่สุด
ตัวละครในเรื่อง อยากเล่นเป็น
อ่ะไม่มีชื่อบอกด้วย แย่ละ
อยากเล่นเป็น ไอเอ็กพอได้ไปญี่ปุ่นครับ
<laughs> อยากเล่นเป็น อยากเล่นเป็นทอยครับ เพราะว่าชอบที่มันแบบว่าปั่นปั่นรั่วๆแล้วก็ยัง support เพื่อนอยู่ อืม
แล้วแบบว่ามันพกกล้องส่องทางไกลเป็นโรงเรียนด้วยฮะก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าแนวดี
ใช่ เก๋ เออ
แล้วว่าแต่ผลงานตัวเองมีอะไรบ้างจะมีอะไรไหม
ซีรีส์นะฮะก็จะมีเรื่อง Future Anna
อ่าใช่
ครับผม ก็คือตัวละครหลักจะเป็น บูมบิ๊กบูมนะฮะเป็นคนแสดงผมก็ถ้างานเร็วๆนี้นะฮะก็จะมีงานอีเวนต์นะครับผมวันที่3กันยายนนี้
อืม
ก็คือเป็นงาน FUNDOM FANDAY นะครับในธีม Lost in the Jungle นะครับ Magical Jungle ก็ฝากทุกคนมาเจอกับพวกเราด้วยไม่ว่าจะมีวินเจฟบูมบิ๊กบูมนะครับผม
ใช่ ก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับผมมีสุ่มผู้โชคดีด้วยที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ท่าพระ
ครับผมใช่
อืม
เอาฝาก IG ฝากอะไรตัวเอง
ครับผมสำหรับ IG ของวินนะครับก็ WWINTM
NATHADEJ ครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับ
เล่นกับกล้องหน่อยจบละ